เข้ามาครับเข้ามา เดี๋ยวชวนไปแล้วกัน
เมาส์มันไม่ค่อยดีอ่ะแผ่นรองเมาส์ไม่มี เอามีซานต้าด้วยเหรอ
อืม
เหรอ
เนี่ยซันต้า
เอาไปเอามาจากไหนอ่ะ
เป็น ดี แอล ซี อ่ะ
อ๋อต้องโหลดเหรอ
ไม่ไม่มันโหลดมาพร้อมตัวเกมอยู่แล้ว
พร้อมยัง
ให้มันอ่า
เดี๋ยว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  อ่ะฮะตัวนี้เลย
กด ready ดิเยี่ยม
เร็ว
เยี่ยม หมดแล้ว
ถึงเวลาแล้วที่ซันต้าโชว์
เย็นใจเย็นเย็น
ซานต้าโห พี่ซานต้าแกโหดโอ้ยด่า
อุ้ยอุ้ยด่านแบบนี้เลยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปืนก่อนนะจ๊ะ
เป็นอวกาศเลย
เฮ้ย
เออเออใช่ใช่ใช่มี <laughs> มีชุดอวกาศด้วย
เอสเปซไอสัตว์ หน้าไม้ก
ฉันคือ My
ู
ปืนนี้แรงว่ะ
Space ปืนพลุเหรอ
ไอ้ปืนพลุเนี่ยเออ
รีโหลดก่อน
แต่ว่ามันยิงแล้วมันโดนคนอื่นด้วยอะ
เอื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดอุ้ย ใครเล่นซานต้าวะแม่งยิงปืนระเบิด
อุ้ย ตั้ม
ไม่ใช่ผม
เฮ้ยพลุอย่าดิ เอื้อโดนตบโคตรเยอะ
ตาย
อุ้ย
โอ้ยโทษที แล้วต้นคุงจ่ายตังค์ยัง
ยัง ปืนนี้แรงเฮ้ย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 ไอไอนี่มาแล้วอะไอ
เฮ้ยไอตัววิ่งเร็วอ่ะ
ไม่ใช่ไอเนี่ย ที่มันอยู่ในโรงอะแล้วมันชอบงับอะ
เฮ้ยนาซีว่ะ
ระวังเดียว เออ โดนยิงอัดหน้าตัวเอง
มีเป็น
ตบ ตบตบตบ
rolling
ชอบแบบปืนเนี้ย เอ้ย ปืนหายเอาได้ลูกซองมาแทน อุ้ยอากาเอเคเอเค
ไอ้เหี้ย
โอ้ดิวดิวไหวไหมเนี่ยดิวหนีหนี ปืนปืนนะมันต้องรอระเบิดหรือเปล่าดิว
ขอเถอะนะ
ไม่แบบว่ามันคล้ายๆเป็นจานร่อนอย่างเงี้ย
เหรอ
อ่าจานร่อนเสียบหัว
อุ้ยอุ้ยปืนน้ำแข็ง
ไม่ค่อยแรง เฮ้ยโอ้โห โอ้โห ปืนผู
ซันต้า
สตาร์นี่เวอร์เกินละ
<laughs>
เอาตบมันสักทีดิ
นี่ ตบใครตบซันต้า
ตบผีเนี่ย
ลื่นแล้วเนี่ยตบดิ
อืม อืมเอ้ยตายยากว่ะ
ยากเลย
อุ้ย
ไม่เห็นเกิดเลยวะ
ร่อนผีเอ้ยขอโอ้ย
เอ้ยไอไอเคอะ
อื้อหือปืนมันเวอร์จริง
อุ้ย
งานสังสรรค์มันเริ่มขึ้นแล้ว
ของจริงมันเริ่มขึ้นแล้ว
ไหนไหน
อืมงานงานสังสรรค์มันเริ่มแล้ว
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
โอ้ย
โอ้ยเจ็บ
โคตรฮา ถ้าต้นคุงอยู่ด้วย
อุ้ยอุ้ยมันเอาปืน ต้องเอาปืนเกตลิงมาเล่นละ ปาระเบิด
วิเลเซอร์
โอ้ยเอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บจะตายละ
โอ้ย
คิดว่าจะตายแล้วเนี่ย
เกตลิงเกตลิง
ดิวกลิ้งอย่างเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
มันเยอะอะ เขาจะเขามาเก็บหนี้
มันต้องลากอ่ะ
โอ้โห
ปะเนี่ยต้นคุงส่งมาเก็บหนี้ปะเนี่ย
ไอ้ต้นมาเก็บนี่
ไม่ไอ้ต้นคุงส่งมาเก็บหนี้ย่ามาไงนี่ฉันจะเก็บหนี้กันนะ
โอ้ยเฮียเอ้ย
reload reload ช้าๆเอือตาย
มันน่าจะมีเจ็ดเลือดเนาะ
อืม
นี่
คน
อยากได้
อ๋ออย่าอย่าให้ตายหมดคือว่าอย่าให้ตายทั้งทีมอ่ะแล้วมันจะเกิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
สรุปคือพี่ต้องรอดเหรอ
อ่ะบางคนในคนหนึ่งต้องรอด
ผมกับ
ง่ายๆ มี map ด้วยนี่
อุ้ย
อือหือ
เห็นแล้ว ชอบเลยอุ้ยอุ้ย
มาเกิดละ
โอ
อุ้ยดาบ้เลเซอร์อุ้ยอุ้ยดาบเลเซอร์
ย
พี่แกโหดไง
โหดอ่ะวิ่งเร็วอ่ะ
อุ้ยอุ้ย สตาร์เหรอทุอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูไม่มีฮูอะไรทั้งสิ้นนะกูมีแต่ยูซี่แล้วตอนนี้เอาไปเออ
เอื้อ
อย่าตายนะ
อย่าเพิ่งตายหมดนะเออ
บอยสตาร์วอลนี่โคตรเยอะ
เฮ้ยทำไมทำไมลุงแก่นี่มาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่า
เอเค ปาระเบิดสิ
เดินเป็นวงกลมไว้อะ
อุ้ยเดี๋ยวจะตายแล้ว
นั่นไงไอ้เฮียอย่าเพิ่งตายหมดไม่
ไม่
สาม
ไป
สองหนึ่งกูเกิดแล้ว
เดวเดวไอ้อ้วนไอ้หมูไอ้หมู
เกิดดี
เกิดแล้วอ่ะ
ออดมา
อ๋อ โอ้ยโทษโทษ
ชีวิตสุดท้ายแฟนสวย
ไอ้หมูจะตายแล้ว
ฉันไม่ตายใกล้ๆหรอก
เฮ้ย
ชีวิตสุดท้ายแฟนสวยนะครับ
ถุยแฟนสวยอะไร
มาแล้วไอ้สัตว์อื้อหือไข่จะอะไร
เฮ้ย reload reload
ตะแรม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 เอ้ยปืนเนี้ยขอ เป็น มีแต่ปืนจานร่อนอะอยากได้ปืน
เฮ้ยมันมีปลด
นินจานินจาสควอต
เออ
ไม่ตายวะ
เออมันปลดล็อกอะไรอ่ะ
เฮ้ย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 รถเข็นมาไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยรถเข็นโอ้แรป
เออพี่บอม
โอ้ย โอ้ย
มันปลดล็อกอะไรมันเขียนอะ
ไอ้นินจาสควอตเนี่ยเป็น achievement
ทำไมรถเข็นมัน
ตัวเหรอ
โอ้ย
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นมันไม่ใช่หรอก มันเป็น achievement อะก็คือผลพลอยก็คือแบบเป็นของรางวัล เป็นเกียรติบัตรอะคล้ายๆเกียรติบัตร
อ๋อ
เราจะมาเล่นเทศกาลดอกไม้ไฟนะครับดอกไม้
ไอ้เหี้ย
อย่าตายก่อนนะอย่าตายก่อน
ไฟนะครับ
โอ้โห
ดอกไม้ไฟ ดอกไม้ไฟ
มันก็คุ้มค่าเนาะเก้าสิบบาท
แก่ แก่มากแนะนำไม่ซื้อนะฮะลูกค้า
คุณลูกค้าแล้วเขา
โอ้โหบิลเลเซอร์อื้อหือสาม combo สี่ combo
แล้วเกมร้อยบาทนี่หมดช่วงไหนอีก
อ่า
จนกว่าของจะหมดอุ้ย
อุ้ยมาแล้วอุ้ยยืนนิ่งอีกเอ๊ะขอขอขอ
เกลียดไอ้พวกรถอะ
มันเร็วด้วยใช่ไหม
เออมันมัน
มาแล้วเลเซอร์
นั่นไง
กลัว
ชาร์จ
มาเลย
รถอะ
ยกพลึมตุ่ม
โอ้ยอิดอิดยิงโดนกันเว้ย
แป๊บหนึ่งดิกะเป้าไม่ถูก เฟรมอ่าได้แล้ว
เป้ามันก็ยาวเกินเนาะ
เออมันกะได้
ร้อนไฟฟ้า
ร้อนแรงไปฮิตเลอร์ อืม มึงต้องเจอซันต้า
reload ก่อน เฮ้ยอย่าช็อตกูดิ เกรียนน่ะ
ไอช็อตดู
อย่าช็อตดิ
ไอหมูไอหมู <laughs> โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยไก่คืนชีพ
โอ้มาแล้ว เทศกาลซันต้า
อุ้ยลูกพ่อ
มันมาแล้วลูก เทศกาลซันต้าเว้ย
อุ้ยบอส เออ
ฉันขอบ้าง
ไม่ไหวอ่ะ
เลเซอร์
มันระเบิดตัวเองใจเย็นใจเย็นมันระเบิดตัวเองลูก เทศกาลซันต้ามาแล้วไอ้สัตว์
มันระเบิดตัวเองเหรอ
เทศกาล เออไอตัวนั้นนะไอตัวใหญ่ๆอะถ้าแบบพอมันตายมันจะระเบิดตัวเอง
เฮ้ย
เทศกาลซันต้ามาแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยมาช่วยดิวบ้างดิ
แฟน ช่วยอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย ยิงด้านหลัง backup ให้อยู่เนี่ยโอ้ยโอ้ย
อิดแกกิ้งแบบกิ้งแบบเชี่ยวชาญมากอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยปืนน่ะปืนพูอ่ะ
แป๊บหนึ่งดิโอ้โหเยอะว่ะ เอาไงดีวะ
ซันต้าเป็นไรอ่ะ
หมาไอ้สัตว์อืมเทศกาลซันต้า
อุ้ยไก่ ไก่เกรียนมากอ่ะ
เทศกาลซันต้ามาแล้วอือหือ
เกิดแล้วเว้ยเกิดแล้ว
เกิดแล้วก็ดีดิวจะตายแล้ว
เกลียดไก่อ่ะ มันวิ่ง
อย่าไปเกลียด
เทศกาล
เร็วอ่ะ
ดิมันเป็นอาหารของเรา เฮ้ยหน้าไม้ขอเออไม่ทัน
อาหารของเราเหรอ เป็นอาหารของเราเหรอ
ได้จานร่อนแล้วเอ้ย เวฟหกแล้วเวฟเจ็ดแล้ว
แก่นี่ไม่ตายแล้วทีวะ
ปืนเลเซอร์อะใจเย็นดิ โอ้โหบอสปะ
อุ้ยวอต
อุ้ยอุ้ยปาหินใส่หน้าปาหิ ใส่หน้า
อุ้ยตายเลยอ่ะ
อุ้ยปลาหินใส่หน้า
เดียวอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
อย่าเพิ่งตายก่อนรอดิวด้วย อุ้ยห้าสิบกว่านาทีอ่ะ
แต่บอสตายง่ายนะ
มันไม่ใช่บอสหรอกเป็นมอนใหม่
ปืนอะไรวะ อุ้ยปลา
โอ้
ปาหิน
หินใส่หน้า
ความ กิ้งก่อนดีพี่บอม
ปลาหินใส่หน้า
อื้อ
วิ่งเข้าไปตบเลยโอ้โห
อุ้ย โอ้ยเจ็บอ่ะ เอาระเบิดไปกินอุ้ยไม่โดนเลยอ่ะ ปลาหินใส่หน้า
กู
อุ้ยปลาหินใส่หน้า
เกลียด
ลูกค้าเข้ามองไหมเนี่ยพี่บอม
อุ้ย
เออ
ปืนไฟอ่ะเอาดิ
เยอะอะ มันเยอะอะ
พี่บอก พี่บอกว่าเพิ่งตายนะ
คุณลูกค้าเข้าไหมพี่บอม
ไม่ไหวอ่ะมันเยอะ
พี่ พี่บอบยื้อสิบห้าวิยื้อสิบห้าวิเดี๋ยวไอ้ดิวเกิด
ห้าวิอะไรเรา
รอรอดิวก่อนรอดิวเร็วสิบ
สิบสิบวิแล้วสิบวิแล้วโอ้ย
เก้า วิ่งอย่าให้ตายอย่าให้
กด spacebar ไว้ดิเวลามันปาหินมาเออนั่นแหละ
ปืน
ของตัวพี่บอมมันพลิ้วนะ
รอเอาอะ เออผิวดิ
มาแล้ว
มาแล้วเออ
อุ้ย ยิงยิงเพื่อนอีก
เออ
โอ้ยไปไฟโอ้โหเยอะว่ะ
เยอะว่ะ
แกลลิงดีกว่า
Gatling ซะหน่อย
หินอื้อหือ
Gatling Gatling
ดิวยังไม่ได้เลยแกลลิงอ่ะ
Gatling Gatling หายไปแล้วอ่ะ
ห้าสี่สามสอง หนึ่ง ไอ้เหี้ยมาเกิดไกลไอ้เหี้ยดิว จะโดนโกเลมทุบแล้วเมื่อกี้เฮ้ย
เฮ้ยปืนนิวเคลียร์
อ้าวเชี่ย
ได้ปืนนิวเคลียร์
ได้ปืนแช่แข็งครับ
อ้าว
ดิวหนี
ทำไมฉันได้ยูซี่ตัว
ดิว
โอเค
อันเดียว
ดิว ปืนนิวเคลียร์
จานร่อนจานร่อน
แช่แข็งแล้ว
มันมีนัดเดียวว่ะนิวเคลียร์มีมีนัดเดียว
แรงไหม
แรง ยิงทีเดียวอะตูม
เฮ้ย ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์อียังโง่ไม่
ไม่เอ้ยปืนนิวเคลียร์
เฮ้ยเทศกาลดอกไม้ไฟ
ตูม
การดอกไม้ไฟได้เริ่มขึ้นแล้ว ไอ้เหี้ยดิวลบดิวโอ้โห
ปืน
เออไอ้ขี้เทมพู
เอ้ยเทศกาลดอกไม้ไฟมาแล้วเว้ย
โอ้ โอ้โหเทศกาลดอกไม้ไฟช่วยก่อนเทศกาลดอกไม้ไฟอ่ะนั่นไงโดนงัดเลยกู เฮ้ยจะกิน อืม
ปืนไฟนะจ๊ะ
ดิวหายไปแล้ว
มีนี่มีนี่
เฮ้ยมันปืนอะไรอ่ะ
เมื่อกี้อ่ะอุ้ยอุ้ยจะเผาพี่ทำไมเนี่ย
มันมันดี
โอ๊ย เฮ้ย ยิงปักตูเลยเออ
เฮ้ย อย่าปักตูดิ
โอ้ปืนนิวเคลียร์
นิวเคลียร์
เนี่ยเนี่ยปืนนิวเคลียร์ ยิงไปดิ
เฮ้ยยู เอฟ โอ มานาซีล้างโลก
อืมนาซีล้างโลก
โอ้ย ยูเอฟโอ
อืมอ่ะอุ้ย
ยู เอฟ โอ มาไงเนี่ย
โอ้ยแชท
เฮ้ยมันเอาเสียมเจาะตูดเดียว
<laughs>
เอื้อ
เยอะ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 แล้วเยอะแล้วชักเยอะ ชักเยอะ
เอานิวเคลียร์ฉันไปก่อน
โอ้โหเฮ้ยโอ้ย
ห้าสิบวิอ่ะ อิดอิดเอาปืนนิวเคลียร์ยิงดิ
ไหนอะไหน
เออ
นั่นไง
อะอย่าเพิ่งดิโอ้โห
อุ้ยกลาง
เออ
โอ้
วงกลางวง
ตายแล้ว
มันเยอะไป
เข้าไปทำไม
มันเยอะไป
เฮ้ย
มันเยอะไปไอ้ยา
พี่อิดแล้ววะ
เออ
ตาย ตาย
เวฟเก้าโอ้
โอ้ย
ลีดเดอร์เลยดากอนบี
เอ๊ะ
สองแสนสามมัน
เอส
เอ้ย
ยิงกันยังไงวะ
บีสองแสนสาม
ดิวคนที่สองเดี๋ยวดิวขอเล่นอาหมวยดูดิ